เอาละครับ วันนี้กลับมาอยู่กันใน Battle Cat นะฮะ มี collab ใหม่มาอีกแล้วนะครับ ชื่อว่า Shometsu Toshi Collab นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษ The Cat's Memories Annihilate นะครับ เหมือนจะเป็น collab ที่เคยมีมาแล้ว เพราะว่าเป็นการ return กลับมา ผมไม่เคยดูนะเรื่องนี้ ไม่แน่ใจว่า ชื่อเรื่องคืออะไรกันแน่ อันนี้คือตัวละครที่เป็น Uber Rare มาในแบบกาชาอีกแล้ว อ๋อมีอันนี้ด้วยเหรอ อ่า Legendary เนี่ย อ๋อ Two Form เฉยๆมีแค่ Uber Rare นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็น Rare กับ Super Rare มีด่านของเขามาด้วยนะฮะ มีมาหลายด่านเลยผมเล่นไปแล้วนะครับ ผมเล่นด่านนี้ไปแล้วนะครับ City of Soul นะฮะ เล่นผ่านหนึ่งมงกุฎไปแล้ว ตอนแรกคิดว่ามันจะฟาร์ม เอ็กซ์ พี ได้ง่าย มันมันได้น้อยนะฮะ ไม่เหมาะกับฟาร์ม เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ คือผมรออยู่หน้าด่านฟาร์ม เอ็กซ์ พี อันเดิมที่ได้ล้านหนึ่งเนี่ย ฟาร์มมันมาก จะได้อัพเลเวลแมวตัวใหม่ เป็น Uber Rare นะครับ เป็นบอสของด่านนั้นๆ เจอหมดแล้ว มีร่าง Crest กับร่างธรรมดานะฮะ ในกาชาวันนี้นะครับ เป็นตู้ที่ไม่ได้การันตีนะฮะ แต่ว่าเราเปิดหนึ่งครั้งเนี่ยจะได้เป็นหนึ่ง Lucky Ticket ด้วยนะครับ เอามาเปิดตู้นี้ ตู้ธรรมดานะครับ Lucky Ticket มีไอเทมด้วยเหรอ โอ้ ไอเทมไม่ work เลย มี เอ็กซ์ พี นะฮะหมื่นหนึ่งกับสามหมื่นแล้วก็ที่เหลือก็เป็นแมวปกติ ออกเป็นแมวยังดีกว่าอีก ไอเทมไม่ค่อย work เอ็กซ์ พี ก็น้อยมาก มาหนึ่งแพ็ค ออกไหม Uber เฮ้ย มามา สีทองมา โอ้โห มาเลยร่างเคลส <laughs> ตัวแรกเลย เฮ้ย เคลสยูกิ ขอบคุณครับ โอเค ขนมปัง super rare มา ชิกอง ชิกอง Tin Cat ไวกิ้ง อีกสักตัวไหม อีกสักตัวก็ได้นะ เฮ้ย อีกสักตัวสิ โอ้ เฮ้ย super rare เพียบเลยฮะ super rare เยอะเหมือนกันนะ ผมยังไม่ได้สู้กับพวกนี้เลย พวกที่เป็น relic นะครับ ตัวสีเขียว อาคุนี่สู้มา สู้มาด่านสองด่านแล้ว เรามีตัวสู้อาคุอยู่ที่เป็น Uber ไม่อย่างนั้นเราก็ต้องอัพ skill ของพวกตัวธรรมดาในการสู้ ขอเป็นแมวธรรมดาเยอะๆหน่อย เอามาอัพเลเวล เฮ้ย มีสีทองด้วยคืออะไรอะไอเทม มันไม่คุ้มเลยไอเทมอะขาดทุนสามหมื่นเฮ้ย เป็นแมวดิเอออย่างเงี้ยอะแมวอะไรอะเฮ้ยหอแมวธรรมดาตัวเล็ก ไม่เคยมีตัวนี้ โอเค โอ้ ไม่ออกแมวเลยออกตัวเดียว อันนี้ก็ อันนี้มีแล้วเหรอ ได้มาตอนไหนเนี่ย Bird Cat ตัวเล็ก ไอ้พวกตัวเล็กๆ มันเหมือนไม่ค่อยมีประโยชน์เลยนะฮะ อ่ะ อัปเกรด ร่าง True Form มีแมวโผล่ขึ้นมา สู้กับ Red กับ Black เหมือนเดิม อ่าหมดแล้ว เอ็กซ์ พี เกลี้ยงเลย ได้แค่สิบเก้าเลเวล จะไปสู้ใครเขาได้เนี่ย มันเป็นอนิเมะเป็นการ์ตูนที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักหรือเปล่า ไม่ได้สู้อะไรกันเยอะ ไม่เคยดูนะฮะ อ่ะไป สี่พันสามร้อย ราคา ก็ปกตินะฮะ อ่ะมา ในอนิเมะมีร่างนี้หรือเปล่า ร่างเป็นปีศาจเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้ว อ้าวแล้วคนซ้อนไปไหน ใช้มอเตอร์ไซค์ทับ บินไปแล้ว เฮ้ย กาโอะปล่อยเขาสู้ เอ้ย เป็นบันบันเหรอ อ้าวตอนผมสู้เป็นอันนี้นะ เป็นผู้ชายคนเมื่อกี้ ทำท่าเดียวกันเลย กระสุนวิญญาณ ทำไมในแพ็คเป็นบันบัน ไม่เหมือนกัน <laughs> พอมาที่เราเป็นบันบันเฉย นี่ สั่งบันบันให้ยิง เอ้ยเท่เหมือนกันนะ ตอนสู้เป็นร่างผู้ชายเดี๋ยวไปสู้ให้ดู อันนี้ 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 เดินค่อนข้างช้า โจมตีช้า สู้เลดกับแบล็ก ซึ่งผมมีเยอะอยู่แล้ว นี่กระสุนวิญญาณ ยูยูฮาคุโช recharge นานเหมือนกันนะ นี่ร่างเขาเห็นไหม เป็นตัวละครผู้ชายเป็นร่างเคลส ไหนสู้กันสิ เดี๋ยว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  อือ นี่เห็นไหม แต่ของเราเป็นบันบัน ทำไมลำเอียงเงี้ย ทำไมของเราไม่เป็นร่างเมื่อกี้ เออ บินแล้ว ยังไม่ทันได้ยิงเลย เอาไปไปไป จัดการจัดการ เฮ้ย อะไรแค่นี้ทำไมสู้ไม่ไหว ด่านไม่ได้ยากเลย เออ ไปไปไป เนี่ยมันได้แค่เจ็ดหมื่นนะฮะ ตอนแรกว่าจะฟาร์ม แต่ว่าไอ้ที่มันเป็นหีบสมบัติมันไม่ออก มันออกยาก เพราะฉะนั้นไม่คุ้ม รอด่าน เอ็กซ์ พี มาดีกว่า อะ ไปที่เดิมเมื่อกี้ อ๋อ ด่านนี้น่าจะมีตัวผู้หญิงด้วย Mystery Girl ไป ผู้คุมบันบัน ยิง กระสุนวิญญาณ มา มาออกมา ออกมา เอาเป็นตัวธรรมดาฮะ อ้าวบินแล้ว เหมือนเป็นร่างธรรมดาใช่ไหมเมื่อกี้ ผู้ชาย เราจะได้อันไหนอะ น่าจะเป็นขี่มอไซค์นี่แหละผมว่า ได้แล้วนี่ ได้มาอีกห้าหมื่น ไม่มี เอ็กซ์ พี ครับ เอามาดูอย่างเดียว เฮ้เป็นรูปในหน้าปก floating สู้กับ float ได้ <laughs> จริงด้วยขี่มอไซค์ แล้วร่างที่สองเป็นไง สู้กับ float ได้ ผมไม่มี เอ็กซ์ พี แล้วอะ ต่อไปอันนี้ครับ อันนี้รู้สึกว่ามันจะมี ยี่สิบ ด่าน แล้วก็เจอกับบอส วันนี้น่าจะเล่นไม่หมดนะฮะ ยี่สิบ ด่าน เยอะเกิน ไป ลองลุย ด่านก็จะยากขึ้น เหมือน Heavenly Tower นะครับ พูดถึง <laughs> Heavenly Tower นี่คือแบบ อ้าว มาเลยเหรอ บอสมาเลย ในการ์ตูนในอนิเมะเขาคือใคร อ่าฮะอ่าฮะ บังอาจมาตีบ้าน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไป อืม ใช้เวท ไล่เวท ยิงเวทไฟ เดี๋ยวก่อน เจอผู้คุมบันบันก่อน ผู้คุมบันบันมา ตัวเล็กนิดเดียว เทียบกับบอส ตัวเล็กนิดเดียวฮะ ผู้คุมบันบัน จัดการหน่อย โอเค ยังไม่ได้ยิงเลย บินอย่างเดียว โจมตีช้า เคลื่อนที่ช้า ไปไปไป จัดการ เรียบร้อย อ้าว ต้องรอด้วยเหรอ โอ้ ไม่ชอบอย่างนี้เลย <laughs> นึกว่าสู้ได้เรื่อยๆ โอ้ ต้องรอด้วยฮะ กี่นาทีอะ สามสิบนาที เอามาอีกสักด่านแล้วกัน ใช้หนึ่งขวดใช่ไหมวิตามินเอ เอามา ต้องรอ cooldown ด้วย เหมือนเดิมเลย บอสตัวเดิมหรือเปล่า น่าจะเป็นบอสตัวเดิมทุกด่านหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็ปนๆกับตัวอื่นที่แบบยากๆเข้ามาเรื่อยๆ เออ ผมว่าน่าจะใช่ฮะ น่าจะเป็นคนนี้ตลอด แล้วก็เพิ่มความยากของสมุนกับ เอช พี ของเขาของเธอ อ่ะ มาเจอกับผู้คุมบันบัน ยิง อื้อ โดนสักที บันบันยิงไปซะ knockback ด้วย เฮ้อเฮ้อเฮ้อโดนเขายิง อือหืออือหือเริ่มแล้ว เริ่ม ไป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  เริ่มไม่ไหวแล้ว ตาฟ้ามา กาโอะไป อืม เออ knockback ไป เลือดน่าจะเยอะนะ เพราะว่าตาฟ้าเราก็เก่งแล้วอะ เลเวลสูงแล้ว damage น่าจะเยอะ แต่เธอก็ยังอยู่ได้ เนี่ย knockback ตั้งหลายทีนะฮะ ยังไม่บิน โอเค เพิ่งจะบิน Red Cat Fruit Seed ให้แต่ผลไม้ อันต่อไป ผลไม้สีอะไร เอ็กซ์ พี ห้าแสนเลยเหรอ เออ โอเค มามามา ผู้คุมบันบันมา เกามา ที่เหลือไปช่วยหน่อย โอ้โห บินไปหมดเลย จริงด้วย บอสเก่งขึ้น อ่ะแต่ยังสู้ได้อยู่ ยังไม่บินฮะ เฮ้ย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 เดี๋ยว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 เริ่มแล้วเริ่มแล้ว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอแมวตาฟ้าก่อน มาเลย แมวตาฟ้าจัดการเอง ยิง อื้อ เรียบร้อยบินไป ห้าแสน มาอัปเกรดอันนี้หน่อย โอเคกลายร่างแล้ว เลเวล ยี่สิบได้อ่ะฮะ โอเคเลเวลยี่สิบสี่ เอามาช่วยสู้หน่อย อีกสักด่านหนึ่ง สี่ร้อยห้าสิบมา ขับมอไซค์ <laughs> มีแมวเกาะท้าย ชอบ ชอบความแมวเกาะท้าย ขับมอไซค์ไปครับอื้อมาแล้ว เป็นตัวร้ายใช่ไหมในเรื่อง นี่ขับมอไซค์ชนเลย ก็ออกมาช่วยด้วยมา เออฮะเออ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  โอ้โหคันใหม่โดนชนสองทีบินเลย knockback ได้แค่สองทีเอง โอเค ต้องมีตัวอื่นช่วย เฮ้ยแต่ว่า cooldown เร็วมากครับ รีเร็วมาก ใช้ได้อยู่นะ สู้กับ Float ใช่ไหม ตัวนี้ก็น่าจะเป็น Float นะฮะบอส เขาวางศัตรูเป็นแบบแก้ทางกันพอดีเลยใช่ไหมตัวละคร ตัวเอกคือแบบสู้ Float บอสก็เป็น Float อ่าอ่า โอเค เกามา ขับมอเตอร์ไซค์ทับ มอเตอร์ไซค์ทับไปมอเตอร์ไซค์ทับไป แก๊งมอเตอร์ไซค์ <laughs> แก๊งมอเตอร์ไซค์มา เออ ราคาถูก มอไซค์ชนไปเออฮะ อย่าดูถูกมอไซค์ นี่ เออโอ้โห มอไซค์หายไปเป็นแก๊งโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจิงโจ้แกจะต่อยรัวเกินไปละตาฟ้ามาอีกตัวหนึ่งไป บอสบินไปละ อ่าฮะ มอไซค์มา แก๊งมอไซค์มา แก๊งมอไซค์ ไป แก๊งมอไซค์ไป <laughs> ขับมอไซค์แว้นไป เออเออ เอาดิเอาดิเออแก๊งมอไซค์มา อืม ขับมอไซค์ชนบ้าน อือหือ เรียบร้อย อ่ะโอเคครับคลิปนี้ไปประมาณนี้ก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ